สวัสดีตอน6โมงเย็นที่คลิสโร นะคะ ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่แคว้นยอร์กเชอร์แล้วนะคะ เรามาที่แคว้นแลนคาเชอร์ นะคะ เป็นอีกแคว้นหนึ่ง ที่อยู่เหนือขึ้นมาจากยอร์กเชอร์นะคะ ตอนนี้เรา จะไปอาบน้ำค่ะทุกคน แต่ว่าแคมป์นี้มีความพิเศษ ที่ไม่เหมือนแคมป์อื่น เดี๋ยวให้ดูนะคะ พอดีเมื่อกี้ รถข้างๆเขาอาบแดดนะคะ เขาใส่เสื้อผ้าที่ นุ่งน้อยห่มน้อย เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราถ่ายเขานะคะ แต่จริงๆเราถ่ายกล้องหน้ามาค่ะทุกคน มี เล็กน้อยจะให้ดูค่ะ ที่แคมป์ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นสองที่ที่ผ่านมานะคะ ดิฉันพยายามที่จะให้ดูความแตกต่างของแต่ละแคมป์ที่เขา ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ เวลาจะไปห้องน้ำนะคะ เขา จะมีรหัสให้เราเนี่ยค่ะ ตามนี้นะคะ สาเหตุที่เขาให้รหัสเพราะว่า ตรงเนี้ย มันอยู่ใกล้ town นะคะ เขาก็ป้องกันคนที่แบบว่า มาจากผับหรือมาจากที่อื่น แล้วก็มาเข้าห้องน้ำเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันอยู่ติด town เลยค่ะ แต่ว่าพื้นที่ที่เป็นแคมป์เนี่ยก็จะยื่นออกมานอก town นะคะ แต่ว่าตัวทางเข้าอ่ะอยู่ใน town ค่ะ แล้วก็ ประตู เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ barrier code คือประตู gate ที่จะเข้า ก็จะเป็นอีกรหัสหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูค่ะ ตอนนี้ดิฉันจะไปอาบน้ำลุงจะไปเข้าห้องน้ำ ดิฉันหุงข้าวแล้วเดี๋ยวมากินข้าวกับปลากระป๋องกัน เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนค่ะทุกคนไปลุยถ้ำมาต้องล้างออก <laughs> ขอทักทายหน่อยค่ะเมื่อกี้ <laughs> คุณลุงน่าจะไม่ค่อยคุ้นกับผู้หญิงไทย <laughs> โอ้ย้อนแสงอ่ะย้อนแสง เพราะฉะนั้นเรา นี่ค่ะ อันนี้เป็นที่อะไรเนี่ยลุง อันนี้เป็นพื้นที่บริเวณรอบๆนะคะ ไม่กล้าให้ดู คาราวานคนอื่นเขาจอดอยู่ทางขวามือค่ะ มีที่ตากผ้าด้วยนะคะทุกคนนู่นที่ตากผ้าอยู่ตรงนู้น
That's for chemical toilet to throw away.
อ๋อ
Okay.
Hello.
Hello.
อันนี้เป็น chemical toilet ก็คือ ก็ทิ้งฉี่ตรงนี้นะคะ หากว่าใครถ่ายหนักถ่ายเบาก็เอามาทิ้ง อันนี้อะไร
Toilet's here.
Please vacate your pitch by
Toilet there.
อ๋อ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ toilet
ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
Yeah. ทางนี้
โอ้ยน่ารักจังเลย <laughs>
Shower's right and separate.
อันนี้จุด เดี๋ยวดิฉันจะ อธิบายไอ้ห่วงแดงๆเนี่ยนะคะ ห่วงแดงๆที่เป็นเครื่องหมายปราสเจรีเนี่ย เดี๋ยวอธิบายให้ฟังค่ะ เลี้ยวเข้ามา
I think this is toilet and
อันนี้เป็น
toilet and shower here.
ห้องอาบน้ำ
Yeah, I think so anyway.
นะคะ น่าจะนะ แสดงว่ามีห้องส้วมสองที่นะคะ
Laundry. Laundry there.
อันนี้เป็นห้องซักผ้าค่ะ ห้องซักผ้า
Washing up.
ห้องซักผ้านี่แหละที่จะต้องใช้โค้ดที่เขาบอกนะคะ
Do that.
ลองดูโชว์ท่านผู้ชมค่ะ
C36. Oh yeah. There we go. So we have laundry.
ค่ะ เป็นห้อง
Same as the other.
ซักผ้ามีเตารีดมี
Okay.
ที่รีดนะคะ ถังขยะ อันนี้อะไรเอ่ย โอเค นะคะ
Yeah.
อ่างซักนะคะ
Yeah.
ประมาณนี้ค่ะ ห้องซักผ้าค่ะ ชึบ อันนี้ Family Room ก็ประมาณแบบว่า
Family room, that's for parents and can go big enough to go in with children.
อาจ จะ ใช่ อาจจะแบบว่าแม่เข้ากับลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไปเปลี่ยนผ้าอ้อม หรือแบบสองคนแม่ลูกคือทิ้งเด็กไว้ข้างนอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้าห้องนี้ได้ ก็คือทุกห้องก็จะมีโค้ดที่ลุง เนี่ยค่ะ ที่เขาให้เข้าเมื่อกี้นะคะ
So
พวกนี้ก็จะประชาสัมพันธ์ อันนี้ก็มีฟรี Wi-Fi นะคะ เดี๋ยวเราจะดูซิว่า
yeah.
Wi-Fi ที่แคมป์นี้ จะใช้ได้ไหม
Mm.
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นห้องล้างจานค่ะ Hi
Yeah.
นี่เป็นด้านหลังนะคะ อันนี้ห้องอะไรอ่ะ
Just showing
Toilet cleaning นี่ห้องน้ำชายค่ะ ห้องน้ำชายเขาจะแยกส่วน ไม่ให้เดินสวนกับผู้หญิงนะคะ เพราะว่ากันปัญหาการทำมิดีมิร้ายเนาะ พูดใช้ภาษาคำนี้ เดี๋ยวจะมีปัญหากับ YouTube <laughs> AI มันยิ่งไม่ดูบริบทด้วยทุกคน นิดๆหน่อยๆก็จัดการเราอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าห้องนี้ มันใช่ห้องอาบด้วยไหม หรือว่ามันเป็นแค่ส้วม เดี๋ยวให้ลุงเข้าไปดูค่ะ
See?
3,
ชึบ
6, 5,
โอ้ท้องฟ้าวันนี้สดใส
8, Y.
นะเปิดได้แล้วนะคะ ไหนดูซิ
There you go.
A minute นะ darling รอก่อนนะ
Yeah.
wait ปุ๊บ ดิฉันหอบพะรุงพะรัง
Okay.
ใช่
Okay.
Thank you ลุง <laughs> คนหมุนกล้องไวนิดนึงขออภัยนะคะ นี่ก็เป็นสถานที่ถ้าเขา ทำ business ของเขาเองเนี่ยเขาสะอาดมากค่ะ ทุกคนดูนะนี่ค่ะ เหมือนเราอยู่ที่บ้านเลย เอาจริงบ้านดิฉันไม่ได้สะอาดแบบนี้ <laughs> เพราะว่าดิฉันเป็นคนขี้เกียจค่ะ เนี่ย อย่างเลยค่ะ อันนี้เป็น แอร์เป่ามือนะคะ เสียงประตูอ๋อน่าจะเป็นข้างหลังเขาเข้ามานะคะ อันนี้มีฮีเตอร์ด้วยนะคะ หน้าหนาวคงจะ หนาว อันนี้ห้อง ล้างหน้าแปรงฟันก็เป็นห้องส่วนตัวนะคะ คือ มันจะเป็นการไม่สุภาพเลยถ้าคุณมายืนแปรงฟันอยู่ตรงนี้ แล้วคนอื่นอยากจะเข้าห้องน้ำ แล้วอยากล้างมือแต่ว่า ติดคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ย ดิฉันทำในคลิปที่2นะคะ ดิฉันไม่รู้ค่ะ บอกตรงว่าไม่รู้ เพราะว่า อยู่แคมป์ที่ผ่านมา มันยังไม่มี <laughs> แคมป์ไหนที่ ทำค่อนข้างดีอะค่ะ เนี่ยค่ะ เข้าไปแปรงฟันจะไปขากจะไปถุยอะไรก็อยู่ในเนี้ยค่ะ <laughs> มีเฉพาะล้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส้วมค่ะ เป็นส้วม2ห้อง ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องอาบค่ะทุกคน อันนี้น่าจะเป็น อะไรสักอย่างเนาะ ห้องออกไป อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบค่ะทุกคน เหมือนเดิมนะคะ ส่วนไม้ม็อบอาบเสร็จแล้วก็ ถูไว้ให้มันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้สำหรับคนอื่นค่ะ เก้าอี้ก็กางลงมาได้ วางของหรือว่านั่งแต่งตัวอย่างเงี้ยค่ะสำหรับ คนที่เขาสูงวัยนะคะ เขาก็จะนั่งแต่งตัว ใส่เสื้อผ้าหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวดูข้างในค่ะทุกคน อาจจะได้ยินเสียง ถุงก๊อบแก๊บของดิฉันนะคะ อึ๊บ ทางนี้ค่ะ เป็นระบบ น้ำเป็นระบบอะไรเนาะนี่ กดปุ่มอีกหรือเปล่า เดี๋ยวดูสิ ไม่ใช่ค่ะ โอ้ใช่ค่ะ น้ำเป็นระบบกดปุ่มค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะสะอาดสะอ้านค่ะทุกคน นานเหมือนกันนะเนี่ย คือถ้าน้ำหมดก็กดใหม่ค่ะทุกคน ก็นานเหมือนกัน โอเคค่ะ คือน้ำหมดแบบนี้เราก็กดใหม่ อันนี้เป็นหัว shower แบบขยับไม่ได้นะคะ เราต้องยืนอยู่ใกล้ๆตำแหน่งเนาะ โอเคค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ เราเข้าห้องน้ำมันก็ประมาณนี้ ถ้าบางที่เหมือนแคมป์ที่2 ถ้าเขาไม่มีเก้าอี้แบบติดผนังแบบนี้ก็เป็นเก้าอี้นั่งทั่วไปอะค่ะ อันนี้เป็นฮีเตอร์นะคะ อันนี้เป็นแอร์เป็นที่เป่าผมค่ะ นี่ค่ะทุกคนประมาณนี้ค่ะ นี่คือห้องน้ำ พามาชมห้องน้ำค่ะ คลิปนี้ โอเค ดิฉันจะเข้าอาบน้ำแล้วค่ะทุกคน คลิปนี้สั้นๆนะคะ หลังจากที่ดูคลิปยาวมานาน น่าเบื่อหน่ายนะทุกคนทำคลิปตอนนี้มีแต่คลิปยาวๆทั้งนั้นเลย <laughs> ดิฉันก็ไม่พอใจตัวเองเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่อยากตัดออกอะนะคะ อ๋อทุกคน ดิฉันลืมบอกอย่างหนึ่งนะคะ ห้องน้ำที่ประเทศอังกฤษเนี่ย ทุกที่ อย่าพูดแบบนั้นเลย เกือบทุกที่จะมีกระดาษชำระให้นะคะ มันจะมีแค่บางที่แหละที่อาจจะกระดาษชำระหมดนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่อะจะมีทุกที่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูมีทุกที่ค่ะ กระดาษชำระ ไม่ว่าคุณจะไปเข้าห้องน้ำที่ไหน คุณไม่ต้องกังวล นอกจากว่ามันหมดนะคะ <laughs> แต่ทุกที่เขาจะเติมไว้ให้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ดิฉันเคยเข้าห้องน้ำ ต่ออีกแล้ว <laughs> ว่าจะจบคลิป ดิฉันเคยเข้าห้องน้ำแล้วไม่ได้เช็คกระดาษทิชชู่ก่อนนะคะ โอ้โห สวยบรรลัยค่ะทุกคน <laughs> ดีว่ามีกระดาษทิชชู่ในกระเป๋าสะพาย <laughs> บางครั้งถ้าไปกับลูกสาวก็ง่ายขึ้น เพราะว่าลูกสาวจะ support นะคะ บางทีเราอยู่ข้างใน โอ้ตายแล้วลูก ห้องน้ำแม่ไม่มีกระดาษทิชชู่อะไรเงี้ย ลูกก็จะช่วยสอดเข้าไปใต้ <laughs> ทุกคน โอเคค่ะทุกคน ก่อนที่จะมีคนเข้ามานะคะ เราปิดคลิปกันแค่นี้ก่อนนะ เอาไว้พบกันคลิปต่อไปค่ะทุกคน วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย